สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อเป็นดวงของคุณคนเดียวนะครับหรือดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับแรกสำหรับตัวเขาคนนั้นได้เป็นไพ่สามเหรียญเกิดขึ้นนะครับสามเหรียญหมายถึงตัวเขาเองนะครับอาจจะมีแนวโน้มของความรู้สึกในเรื่องของการที่เปิดใจยอมรับหรือคุยกันตกลงกันกับในเรื่องของอ่าสิ่งที่อาจจะดีลกันนะครับหรืออาจจะทำความเข้าใจกันมีเรื่องของการติดต่อการสื่อสารการให้โอกาสกันและกันมากขึ้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะตัวเราเองอาจจะมี passion กับความรักความสัมพันธ์กับเขาค่อนข้างดีมีพลังงานในการที่อาจจะดูเหมือนอ่าสิ่งที่มันเป็นการตอบรับในสิ่งที่ดีมากขึ้นแต่สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคและปัญหาของชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลเนี่ยคิดว่ามันน่าจะเป็นในลักษณะของเงื่อนไขหรือการมีประเด็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะดูมีกฎเกณฑ์มีในเรื่องของอ่าการเขาเรียกว่าเหมือนกับเราอาจจะครอบเขามากเกินไปหรืออาจจะแบบอ่าเขาเรียกว่าเหมือนกับไป ทำอะไรที่มันทำให้เกิดความรู้สึกที่เขาอาจจะดูอึดอัดใจกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อตัวคุณเองนะครับถ้าเราตั้งเงื่อนไขตั้งกฎเกณฑ์ตั้งอะไรมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างดูเงียบแล้วก็ถอยห่างออกจากความสัมพันธ์มันทำให้เราอาจจะคิดมากแล้วก็วิตกแล้วก็กังวลได้นะครับดังนั้นมันจะวนลูปกับในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆเหล่านี้ดังนั้นชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลก็พยายามลดในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆเหล่านั้นลงไปบ้างนะครับก็น่าจะดีเนาะเพราะว่าการที่เราพยายามอะไรมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกอึดอัดใจเนาะถ้าเราปล่อยวางน่าจะดูโอเคกว่าถ้าเกิดคุณแบบเปิดใจยอมรับสิ่งต่างๆที่ดีเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเขาค่อนข้างดูมีความคลั่งไคล้กับตัวคุณค่อนข้างเยอะนะมีไพ่ The Lover มานะครับไพ่สองถ้วยมานะทำให้เรากับเขาอาจจะมีโอกาสของความสัมพันธ์ที่อาจจะดูมี passion ต่อกันเยอะมากแล้วก็มีในเรื่องของความรู้สึกในการเปิดใจการยอมรับกันมีโอกาสดีๆนะครับที่ดีต่อกันมากขึ้นไพ่ใบนี้นะครับสองถ้วยคือไพ่ soulmate เนาะบางคนอาจจะเป็นถึงขั้น twin flame เลยก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่ามีไพ่ The Lover มาด้วยแปลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นมีโอกาสที่จะลงเอยหรือได้รับการปฏิบัติต่อกันที่มีความรู้สึกที่ดีความหวังความรู้สึกการเติมเต็มนะครับการเป็น ครอบครัวหรือการเป็น คนรักเป็นคู่ครองที่ ดีต่อกันนะครับ มีไพ่สองถ้วยมาแล้วไม่พอยังมีไพ่สิบเหรียญมาด้วยมีเลเวอร์เข้ามาอีกบอกเลยนะครับว่าชาวตุลลัคนาตุลมีพลังงานมี energy มีสิ่งดีๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างดีมากๆแต่อยากจะบอกชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังโคจรเล็งกับลัคนาของคุณได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับอยู่จนถึงวันที่สามสิบเมษายนก็คือสิ้นสุดคำพยากรณ์นี้พอดีเลยความรักความสัมพันธ์ของคุณจะยังดีอยู่แต่หลังจากวันที่สามสิบนะครับนะ เมษายนเป็นต้นไปก็คือวันที่หนึ่งพฤษภาคมเนาะเป็น เดี๋ยวจะมาอธิบายในไพ่ถัดไปแล้วกันใน อี พี ถัดไปนะครับ อี พี นี้ก็ยังถือว่ามีการรักมีความรักความสุขความหวังการเติมเต็มที่ดียังมีในเรื่องของความเป็น successful ความรู้สึกที่มีความหวังบางคนอาจจะมีงานวิวาห์งานสมรสกันเกิดขึ้นได้มีไพ่ใบนี้นะครับสามถ้วยบางคนอาจจะพาพ่ออาจจะพา คู่ครองคนรักไปเปิดตัวกับครอบครัวนะครับหรืออาจจะมีการสร้างครอบครัวนะครับก็คือแต่งงานหรือมีในเรื่องของการมั่นหมายนะครับน้อยสุดใครที่เพิ่งคบกันก็จะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีความแน่นแฟ้นต่อกันมีความรักที่ลงตัวมีความรักที่มีความสุขความสมหวังในความปรารถนาในสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณนั้นอยากจะให้เป็นเพียงแต่มีเงื่อนไขอยู่นะครับสองเงื่อนไขเงื่อนไขแรกคือคุณอย่าเพิ่งวิตกกังวลคุณอย่าเพิ่งที่จะเหมือนกับมีในเรื่องของ mindset ที่อาจจะดูเหมือน เหมือนคิดไปแล้วตัดสินใจไปแล้วมันเยอะนะครับกับความสัมพันธ์แล้วมันดูมีความรู้สึกว่าเราอาจจะมีอะไรที่กลัวกันที่เขาจะแบบเหมือนกลัวเขาจะหลุดมือกลัวเขาจะไม่รักกลัวเขาจะไม่ชอบกลัวเขาจะแบบลังเลอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เลยอาจจะครอบเขาด้วยวิธีการที่เราอาจจะเหมือนไปบังคับหรืออาจจะมีกฎเกณฑ์สิ่งต่างๆให้เขาต้อง follow ตามเรามากขึ้นไพ่ใบนี้นะครับเจ็ดไม้กับสองดาบมันมีความรู้สึกว่าเรากลัวหรือเราไม่ ไม่โอเคกับสิ่งที่เราอาจจะเคยเจอมาในอดีตหรือเราอาจจะไม่ไว้ใจเขาอะไรประมาณนี้มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นสั่นคลอนได้ดังนั้นสิ่งที่คุณจะได้สิ่งต่างๆเหล่านี้คุณก็ต้อง ยอมที่จะเปิดใจแล้วก็ปล่อยวางให้มันเป็นอิสระกับความคิดแต่ถ้าเราเนี่ยไปแบบ จัดสรรเกินไปหรือไปแบบอะไรแบบเนี้ยครอบเขาเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เขาค่อนข้างดูเงียบนะครับแล้วอาจจะดูคิดเยอะคิดมาก แล้วก็ทำให้เขาถอยห่างออกจากความสัมพันธ์หรือเงียบไปก็ได้แบบนี้เป็นต้นความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะไม่เดินหน้าต่อในสิ่งที่คุณนั้นเห็นในแบบนี้ก็ได้เช่นกันดังนั้นสิ่งที่คุณควรทำนะครับคุณก็ควรที่จะต้องแบบถ้าคุณเลือกเขา นะครับ คุณก็ต้องพิจารณาแล้วก็ไตร่ตรองให้ดีรอบคอบให้มากในการตัดสินใจแล้วควรใช้สติกับการคิดในการแก้ไขปัญหา อย่าใช้ในเรื่องของอารมณ์ แล้วก็อย่าใช้ในเรื่องของสัญชาตญาณ เพราะสองดาบบางทีเนี่ยคุณคิดไม่ออกคุณก็เอาตามสัญชาตญาณของตัวเองนะครับใบนี้อีกก็คือเจ็ดถ้วยเนี่ยฟุ้งซ่านเยอะเกินไปคิดมากไปนะครับ แล้วปัญหามันก็เกิดจากสิ่งที่เราอาจจะดูแบบ คือเหมือนหนูติดจั่นอะมันรีบแล้วก็เร่งแล้วก็วุ่นวายไปหมดเลยกับความรู้สึกดังนั้นถ้าเรามีสติควบคุมสถานการณ์ได้คุณจะยังสามารถควบคุมเขาได้นะครับควบคุมในที่นี้แปลว่าควบคุมใจของเขาได้หรือเรายังสามารถมีอิทธิพลในเรื่องของความรู้สึกที่ยังให้เขาเอ็นเอียงมาทางเราได้หรือโน้มน้าวเขาได้นะครับในสิ่งที่เรานั้นเป็นตัวเราเองโดยที่เราไม่ต้องไปแบบครอบหรือชี้นำอะไรเขามากหรือไม่ต้องตั้งกฎเกณฑ์กติกาอะไรจนเกินไปที่ทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดใจแล้วเขาก็ไม่โอเคที่จะอยู่กับเราอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะดังนั้นไพ่บอกว่าความรักความสัมพันธ์ยังคงไปในสถานะที่ดีแล้วก็มีความสุขความสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการความรักความสัมพันธ์นะครับเขายังมีความหลงใหลคลั่งไคล้กับตัวคุณและก็ มีความรู้สึกอยากจะมีความมั่นคงกับคุณมีไพ่ใบนี้สี่สี่ไม้สี่ไม้หมายถึงความมั่นคงหมายถึงการก่อร่างสร้างตัวการมี พัฒนาการความรู้สึกสิ่งต่างๆที่มัน เขากับเรานั้นไปในทิศทางที่ไปทางเดียวกันนะครับแล้วก็เติบโตแล้วก็ต่อยอดนะครับแล้วก็มีความรู้สึกที่มีให้ใจกับกันและกันได้ดีขึ้นนั่นเองเนาะดังนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเกิดจากการที่เราต้องให้โอกาสนะครับกันและกันให้มากขึ้นแล้วอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็น toxic ต่างๆในอดีตถ้าเราปล่อยได้ก็ปล่อยมันไปซะเราจะได้เริ่มต้นกับความรู้สึกกับความหวังดีๆนะครับแล้วก็ความรักดีๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าเขายังรักคุณอยู่สองถ้วยปรากฏอยู่นะครับ Lover แปลว่าเขายังมีความรู้สึกคลั่งไคล้กับเราสิบเหรียญแปลว่าเขายังอยากมีอนาคตที่มีตัวคุณนะครับมีครอบครัวกับคุณเนาะสามถ้วยคือข่าวดีนะครับส่วนสี่ไม้คือความมั่นคงกับในเรื่องของความรู้สึกที่เขามีต่อตัวคุณเองดังนั้นสรุปรวมทั้งหมดอะยังไงเขาก็ยังไปไหนไม่ได้ถ้าตัวคุณนะครับยัง ให้โอกาสแล้วก็ไม่ไปกดดันแล้วก็ไม่ไปตั้งกฎตั้งเกณฑ์อะไรเกินไปมันจะทำให้เขาเนะ่ยยังเลือกที่จะอยู่กับคุณต่อแล้วก็พัฒนากับความสัมพันธ์ได้แบบก้าวกระโดดแล้วก็มีความรักความสัมพันธ์ที่มีความ successful ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วก็เต็มรูปแบบได้เลยแหละนะครับเนาะประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ